การโฆษณา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการโฆษณานะครับ น้องๆอยากรู้หรือยังครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ
พี่วินคะ ลงไปเล่นข้างล่างเป็นเพื่อนรินหน่อยสิคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่ขอดูรายการนี้ให้จบก่อน
ได้ค่ะ พี่วินคะ รินมีอะไรสงสัย อยากจะมาถามพี่วินหน่อยค่ะ
มีเรื่องอะไรจะถามพี่เหรอริน
รินสงสัยว่า เวลาที่เราดูรายการต่างๆทางโทรทัศน์ทำไมถึงต้องมีการเสนอสินค้าต่างๆในระหว่างพักคั่นรายการด้วยล่ะคะ
อ๋อ การเสนอสินค้าต่างๆในระหว่างคั่นรายการนั้นเราเรียกว่าโฆษณา
แล้วโฆษณาคืออะไรล่ะคะ
ถ้ารินสงสัยขนาดนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ตั้งใจฟังดีๆล่ะ การโฆษณาหมายถึงการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่สินค้าหรือการบริการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่คนทั่วไป และข้อสำคัญของการโฆษณาก็คือข้อความในการโฆษณาจะเชิญชวนชักจูงโน้มน้าวใจผู้อ่านหรือผู้ฟังให้คล้อยตามหรือให้เชื่อและปฏิบัติตาม สื่อที่นิยมใช้โฆษณาสินค้าและบริการเช่นโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์และแผ่นป้ายโฆษณาเป็นต้น เรียนรู้ไหมว่าข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรินต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะเพราะว่าสำคัญมาก
ได้เลยค่ะพี่วิน
ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณามีดังนี้ข้อที่หนึ่งคือการให้ข้อมูลสินค้าที่โฆษณาครบถ้วนหรือไม่ ข้อที่สองคือคุณสมบัติของสินค้าหรือการบริการเป็นอย่างไร ข้อที่สามคือสินค้าหรือการบริการนั้นๆโฆษณาเกินความเป็นจริงหรือไม่ข้อที่สี่คือควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของสินค้าและการบริการมีมากน้อยเพียงใด เห็นไหมริน ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณาไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหม
รินยังไม่เข้าใจเลยค่ะพี่วิน พี่วินช่วยยกตัวอย่างให้รินเห็นชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิริน ถ้าอย่างนั้นรินลองดูโฆษณาในโทรทัศน์ชิ้นนี้แล้วกันนะ เมื่อดูแล้วเรามาช่วยกันพิจารณาโฆษณาชิ้นนี้กัน
ได้ค่ะพี่วิน
ยากันยุงตราตะไคร้หอม ยากันยุงชนิดนี้ทำจากตะไคร้หอม ใช้แล้วป้องกันยุงได้ดี ไม่ให้โทษต่อสุขภาพ เพราะไม่มีสารเคมีเจือปน ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป เป็นอย่างไรบ้างริน ดูโฆษณายากันยุงแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันพิจารณาโฆษณาชิ้นนี้กัน เริ่มจาก การให้ข้อมูลประกอบด้วย วัตถุดิบที่ผลิตคือ ตะไคร้หอม ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่ให้โทษต่อร่างกาย ใช้ป้องกันยุง ต่อไปรินลองบอกคุณสมบัติของสินค้าชิ้นนี้ดูสิ
ได้เลยค่ะพี่วิน คุณสมบัติของสินค้าประกอบด้วย ทำจากพืช ไม่มีสารเคมีเจือปน เป็นยาป้องกันยุงชนิดหนึ่งที่คนนิยมใช้
และสุดท้ายคือ ความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือของสินค้าชิ้นนี้คือ ไม่โฆษณาเกินจริง สรรพคุณเป็นที่รู้จักกันทั่วไป น่าทดลองซื้อมาใช้ เป็นอย่างไรบ้างริน พอเข้าใจเรื่องการโฆษณาแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะพี่วิน
รายการที่พี่ดูจบพอดี เราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ได้เลยค่ะพี่วิน
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องการโฆษณากันแล้ว ถ้าน้องๆคนใดอยากบันทึกความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้ น้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับ น่าเสียดายจัง เวลาใกล้หมดลงแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงบอกความหมายของการโฆษณาและข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณาคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ การโฆษณาหมายถึงการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่สินค้าหรือการบริการอย่างใดอย่างหนึ่งแก่คนทั่วไป ข้อควรพิจารณาการฟังและการดูโฆษณา การให้ข้อมูลสินค้าที่โฆษณาครบถ้วนหรือไม่ คุณสมบัติของสินค้าหรือการบริการเป็นอย่างไร สินค้าหรือการบริการนั้นๆ โฆษณาเกินความเป็นจริงหรือไม่ ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของสินค้าและการบริการมีมากน้อยเพียงใด น้องๆครับ ในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว น้องๆอย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ไปปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ สวัสดีครับ